หมายนี้นะครับ ถึงเราจะถ่ายไม่ติดตอนดึงปลา แต่ก็ได้ไซส์ใหญ่ ของแท้ว่ะ
โอ้ เอาครีมให้หน่อยเนี่ย
ครีมไม่รู้
โอ้ ได้แล้ว
ครีมไม่มี
สัตว์
มึงลงน้ำ หวานเจี๊ยบ มาแล้ว มาแล้ว หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง เรามาถึงหมายแล้วทุกคน พอมาถึงหมายเนี่ยก็ต้องมาจัดแจงเบ็ดตัวเองกัน หมายเดิมนะครับ นี่ หมายหลังร้อย โอ้ หมายนี้หวังว่าวันนี้มันจะทำให้เราไม่ผิดหวังนะ ผมมาเบ็ดคันไม่กี่ร้อยนะครับ วัดปลานิลได้นะฮะ เนี่ยอยากจะรีวิวมากเลยไอ้ตัวนี้กินมาหลายตัวแล้ว กล้องเรา อันนี้เหยื่อเหลือของวันนั้น เอ๊ะ เหยื่อเหลือก็ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ขึ้นรา โอ้โห โอเค ขึ้นราไปเลย ของดี ของดี ชอบ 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 ใส่น้ำให้หน่อย ใส่น้ำไป ใส่น้ำเพิ่ม โอเค เอาลงสักหลังก่อนแล้วกันนะครับ ก็ออกมาของเรา สมบุกสมบันมากนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ยพวกเรา จริงๆผมอยากจะมีอุปกรณ์เก็บให้มันดีกว่านี้นะ แต่ด้วยเรื่องทุนทรัพย์ของเราก็มาตามมีตามเกิดนะครับ บางทีความชอบกับมันนี่ที่เรามีมันก็ไม่สมดุลกันนะ ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน นี่ แยกไว้ ผมพยายามทำให้มันเป็นสัดส่วนที่สุดเลยนะ ปึ๊บ ใส่โฟมกัน วันนี้เลือกใช้เบ็ดเบอร์ 6 นะครับ เพราะว่าปลาไซส์ใหญ่เริ่มจะหมดแล้วนะ ไอ้ที่มันตอดๆเนี่ย ก็ไซส์กำลังพอทอดนะครับ หวังเป็นยิ่งว่าวันนี้เราจะไม่แห้ว อยากได้สัก 4-5 แต้มนะครับ เอาไปทำปลาแดดเดียว อร่อยมากนะครับ ปลานิลแดดเดียว ดูเหยื่อสิครับ ปั้นติดว่า โอ้โห เหยื่อร้อนมากเพื่อนๆ มันปั้นกันไม่ติดแล้วครับ ทำไมมันแข็ง ทำไมมันร้อนวะ เอ้า มีเสียงสาวด้วย โอเค ใส่น้ำอีกนิดนึง รู้สึกว่ามันจะแข็งปิ๊ก โอ้โห แข็งจริงอะเพื่อนๆ แข็งมากนะ เหยื่อเสียปะเนี่ย ดีนะเรามีสำรองนะ เรามีสำรองอยู่ เราจับต้องวางเบ็ดบ้าง เราอยู่กับมันทุกวันแต่เราก็ไว้ใจไม่ได้นะเบ็ดเนี่ยอันตราย โอ้ย ผมต้องไปหาถุงมาผสม มันแดดร้อนมากนะครับนี่ขนาด ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะฮะแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดเลย ผสมกับเหยื่อเก่านะ นี่เราก็มาปั้นกันเลย แยกสายกัน น้องหนูที่ดูคลิปก็ระวังมือกันด้วยนะ โอเค ใส่ไปนะครับ แอบไว้ ฟึบ มากับเบ็ด เบอร์6ล่าปลานิล หมายในค่ายทหาร ปั้นเข้าไป นี่ อันนี้ จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่นี่ประมาณไม่เกิน500นะครับ สั่งจากใน Shopee เอาตามทุนทรัพย์ของเรานะครับเพื่อน เราไม่จำเป็นต้องไป หวือหวาอะไรมากมาย เราชอบแต่เราก็ต้อง พิจารณาถึงกระเป๋าเราด้วยนะ ซึ่งผมเองก็เป็นคนชอบที่ชอบตกปลามากนะครับนี่ มีคนมาตกไว้ก่อนเรานะเดี๋ยวเราดูว่า หมายเขานี่อยู่ตรงไหน มีคนมาตกไว้กัน เป็นนักกีฬาตกบอลนะครับเตะบอลไม่ใช่ตกบอล เราจะตกอย่างเดียวเลย แกมาซ้อมบอลแกก็ รักนะใจรักแกก็มาทิ้งเบ็ดไว้ นี่เอาไปตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปไกลมาก ชึบ ไกลพอ ฟึบ โอเคสวยงามครับนี่ก็รออย่างเดียวครับ เก็บสายกัน นี่ก็ลองเดียว หวังว่าจะกินของกันนะ ปลาจ๋า เดี๋ยวไปเตรียมเบ็ดอีกคันกันดีกว่า ฟึบ นี่คันโปรดของผม ลูกรักเลย เพราะว่าผมมีสองคันนะ ไอ้คันนี้กับคันนู้น คันแดง <laughs> ก็เลยเป็นลูกรัก แต่คันนี้จะมาก่อนเพื่อน เบ็ดคันแรกของผมนะ เบ็ดตกปลา ที่ไม่ใช่เบ็ดไม้ไผ่ นี่เป็นเบ็ดคันแรกนะของผมเลยนะฮะ ซื้อต่อรุ่นพี่มาในราคา 200 บาท แกขายเป็นชุดนะ แกมีให้เหยื่อให้อะไรมาพร้อมเลย พร้อมตกนะครับ 200 ก็ถือว่าคุ้มฮะ ได้เหยื่อตก ได้เหยื่อปลอมมาเยอะอยู่ อันนี้ ระวังเบ็ด ต้องระวังเป็นพิเศษนะ อันตรายนะครับ ใส่โฟมเข้าไป เหยื่อ เอ๊ะ ทำไมมือสั่นๆ <laughs> มือสั่นๆนะเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ได้ถอนหรือเปล่า นี่ครับ เสร็จไปอีกหนึ่งครับ เอา มันไม่เข้าเลยเฮ้ย โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง เราจะไปทางไหนดีนะ ไปทางนี้แล้วกันนะครับ เราต้องระวังบ่อบัวเลย <laughs> ต้องระวังบัว มีบัวนะครับ ลงไป เอ้ย ผมว่าจะมีปลาให้กันนะจ๊ะ โอเค พออย่าจมสักพัก แล้วก็เก็บสายเลย มาเช็คสายครับว่าสายเราตึงหรือเปล่านะ โอเคครับ สวยครับ ทีนี้ก็ รอ นะฮะ รอว่าปลาจะกินของเราไหม ทำไมสายไม่ตึงแล้วเนี่ย ทำไมสายไม่ตึงนะครับลูกพี่ อ้าว นี่แหละปัญหาของเรานะฮะ เพราะสายมันไม่ตึง ทำไมมันไม่ตึงล่ะ ประมาณนี้ได้อยู่ โอเค รอครับเพื่อน นี่อันนี้ขยับครับ ขยับครับเพื่อน ติดหรือเปล่า ติดไหมติดไหม วัด วัดครับ ไม่ติดครับ โอ้โห แห้วไปหนึ่งครับเพื่อน จบเลยฮะ <sighs> เรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว แก้มือใหม่ ไม่เป็นไรนะ แก้มือใหม่กันพวกเรา มันก็ดึงจนเบ็ดงออยู่นะโอเค มันไม่กิน สมเหยื่อใหม่ก็ ใครมีเหยื่อสูตรดีๆก็แนะนำกันบ้างนะครับผมก็ใช้ประมาณแค่นี้ ใส่ดำ ใส่ไข่เขียวแล้วก็ น้ำนิดหน่อย เข้ากัน ร้อนมากครับ อากาศ วันนี้จะต้องไม่แห้ว ไอ้ยา อย่าแห้วเลยนะไอ้หนู มันไม่ดีนะเฮ้ย เอา พังหมด ไป ที่เดิมนะครับ เรา ไปที่เดิมนะครับเรา เงียบจังเลยว่ะ เมื่อกี้ก็วัดไม่ติดนะฮะ เฮ้ย อ๋อ เบ็ดตัวเองนี่ สายเบ็ดอยู่ไหน สายเบ็ดอยู่ไหนสายเบ็ดอยู่ไหนสายเบ็ดอยู่นี่ โอเค เราลุ้นกันใหม่ครับ นี่เพื่อน อันนี้มันเล่นสายอยู่นะฮะ แต่ไม่ยอมกินนะครับ ลองตึงสายสักหน่อย โอเค ลมค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ เรายังแยกไม่ออกว่า นี่ปลากินหรือลมกินวะเนี่ย แดดก็ร้อน แดดแยงตาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดูครับ โอ้โห อะไรวะ ให้ตายเถอะนะฮะท่านผู้ชม สองรอบแล้วเนี่ย สองรอบแล้วนะฮะ เราดึงจนเบ็ดงอ ปลาไม่ติด อะไรวะ ดึงจนเบ็ดงอไม่ติดได้ไงวะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ฮะ พี่น้องแมว ใกล้ๆ นี่ เฮ้ย ชึบ นี่ อะไรมึงวะ ทำไมแดดมันร้อนจังวะ ประเทศไทย ไม่สักรอบดิหนู เมื่อกี้วัดพลาดว่ะ นี่ปลากินหรือลมพัดวะเนี่ย ฝั่งนู้นเงียบเลยวะ เฮ้ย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 
นี่ด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวโอ้โห
โอ้โห
รีบไปไหนวะ ไม่ติดเลย
โอ้โห โอ้ พลาดอีกแล้ว แล้วมึงดูมันไม่มาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
จัดการดิ เอาดิ เอาคีดิ โหเข้าทุกหลังครับแต่วัดปลาไม่ติดฮะ เกินไปว่ะ เฮ้ย
มันรีบเลยเมื่อกี้
นี่ทำไมมันหย่อนวะ
ไอ้ปล่อยให้มัน กินให้มันติดก่อนนะ ถ้ามันโยกแบบมั่นใจแล้วยังไงแม่งก็ติดแล้วอะ
ทำไมเอ็นแม่งหย่อนเข้ามาเรื่อยวะ เฮ้ยคันมึงอะคันมึงอะ โอ้ยเข้าทุกหลังอยู่เข้าทุกหลังอยู่ ตึงเอ็นไม่ตึงอะ เอ้า ยก มันส่วนหรือเปล่าวะ เฮ้ย อีกแกไอ้ยงคันมึงอะ เอา วุ่นวายให้เป่ง อะไรวะ เฮ้ยมันสวนหรือเปล่า เฮ้ย พลาดอีกแล้ว วันนี้มาแห้ว ปลาเข้าดีนะ แต่วัดไม่ติด เนี่ย
ปลาน้อยวะ
เข้าอ่ะ เฮ้ย มันกินดีตอนไม่เข้า
ว่าดูทรงแล้วแม่งเหยื่อหมดแล้วแหละ
ปลาดึงเบ็ดดีมาก แต่ ไม่ได้ปลา งงมาก อะไรครับเนี่ย
อย่างละเอียดเลย ตอดนานเกินไม่ติดเลย
ไปที่หมายเดิมครับ ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง แก้มือกัน ชุบ กำลังสวย โอเคเราได้ปลาขาวเนี่ยโอ้โหถ่ายช็อตดึงไม่ทันนะครับเพื่อนๆลืมเก็บภาพสวยๆเลยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ปลา ถือว่าสวยงามนะครับ โอเค
เบ็ดโดนปลาย
แต้มที่สอง
ได้กี่ตัวแล้วหมู
สอง ลมก็วะ ลมหรือปลาวะ แม่งยืบไปเลยเมื่อกี้
ตามตอดอยู่ เป็นลม
เวลาถ่ายคลิปมันไม่ได้ปลา
หรือข้างใจเอาตำรวจดีกว่านะ
ไปชายแดนไม่ไปเลยครับ
เอ๊ะ
โหดเกินครับ
แต้มสาม
เขาบอกจะปล่อย2 ทุ่ม เรากลับมาตอนร้อยสามทุ่มเลย
โอ้
ไปตชดดิ
ไม่ไปแล้ว
มีเลี้ยงดิ
เขาโหดเกินครับ
โหดหรอก
ตอนแรกก็ว่าจะไปสอบนะครับแต่มาไม่สอบละ ก็มาติวโหดเกิน
แต้มสาม
บอกแล้วหมายปนินกูบอก
แม่ง
คันเดียวได้
กินอยู่คันเดียวเนี่ย
สามตัวคันเดียว
คันอื่นไม่ยอมกินเลย